สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก klangtung farm ทุกคนทุกท่านนะครับ กับเช้าเช้า วันอังคารที่ ยี่สิบห้า นะครับ กุมภาพันธ์ สองห้า หก แปด นะครับ วันอังคารนะครับ เป็นวันหนึ่งนะ ในทางความเชื่อในทาง โหราศาสตร์ หลายๆอย่างนะ เขาบอกว่าเป็นวันที่แข็งนะ เป็นวันแข็ง วันแข็งยังไงเหรอครับ เป็นวันที่แบบ อย่างคนที่เกิดวันอังคารอย่างเงี้ย หลายคนเขาจะบอกว่าเป็นคนที่แบบตายยากเนาะ เออ เป็นคนที่แบบตุยยาก เป็นคนแบบ คือดวงแข็งจะไม่เป็นอะไรง่ายๆอย่างเงี้ยครับ นะ มีความเชื่อนะครับที่เล่าสืบต่อ กันมานะครับ เออ <coughs> นอกเรื่องไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวพาเข้าเรื่องของเรานะครับ พามาดูไก่นะครับ พามาดูลูกเจี๊ยบ ลูกเจี๊ยบ ลูกเจี๊ยบประมาณ ประมาณสามสัปดาห์นะ ประมาณสามสัปดาห์ สองถึงสามสัปดาห์นะครับ รุ่นนี้ บาง บางสุ่มก็จะมี แรกเกิดนะครับ เพิ่งจะย้ายลงรังมาก็มีนะ อย่างชุดนี้ประมาณ สองถึงสามสัปดาห์ ก็เป็นช่วงที่แบบ อากาศเปลี่ยนแปลงเนาะ ทั้งพายุทั้งลมฝน นะครับ จากร้อนๆมาเย็นมาหนาวนะครับ เอาง่ายๆคือวันหนึ่งมีร้อนฝนหนาวแหละ ก็ เป็นปัญหานะ เป็นสิ่งที่น่า ปวดหัวสำหรับคนเลี้ยงไก่สำหรับอาชีพเกษตรกรไม่ว่าจะเป็นสัตว์หรือว่าพืชอย่างพืชเนี่ยร้อนๆมาฝน มาหนาวอย่างเงี้ยครับ ก็จะทำให้พืชเนี่ยชะงักการเจริญเติบโตไก่ก็เหมือนกันนะครับ ชะงักการเจริญเติบโตพืชก็จะป่วย พืชก็จะแบบ เอ่อ มันทนต่อสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไวอะครับ ไม่ไหวอาจจะประเฉา อาจจะยุบอย่างเงี้ยครับ ตายไปนะพืชเนาะ ถ้าไม่ตายก็แบบ ชะงักการเจริญเติบเติบโตไปชั่ว หนึ่งอะครับ แล้วก็โรคก็จะเข้าง่ายนะครับ โรคแมลงก็จะเข้า ทำลายง่าย อย่างไก่เราเนี่ยก็ จะเป็นหวัดละ อันดับแรกเลยครับ จะเป็นโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจละก่อนเพื่อนเลย นะครับ ก็จะเป็นน้ำมูก เป็นหวัด หน้าบวมอะไรอะครับ อย่างไก่เล็กเนี่ยคือต้องดูแลเป็นแบบ พิเศษนะครับ ใช้คำว่า พิเศษเลยนะครับ ก็อย่างผมเนี่ยผมก็จะเลี้ยงในในสุ่มในวงบ่อก็จะให้ไฟด้วย นะ บางสุ่มก็ <laughs> หลอดไฟก็จะแตกขาดไม่มี นะครับ ก็ต้องใช้มุ้งคลุมหนาๆนะ ที่มันกันลมได้ ส่วนชุดนี้น่าจะเป็นไก่สามเดือนจะเข้าสี่เดือนแล้วครับเขาโตแล้วครับเขาก็ คือ เขาก็จะแบบ เรียนรู้การใช้ชีวิตของของเขาอะเนาะ ถ้าไม่ให้โดนลมโกกเนี่ย ไม่เป็นไรนะครับ อย่างชุดนี้นะถ้าไม่โดนลมโกก ไม่เป็นไรแต่เราต้องคุมมุ้งครับหนาๆ นะครับ คุมมุ้งหนาๆให้กินน้ำให้อาหารที่ดีเขาก็จะ ผ่าน ผ่านพ้นช่วง ลมช่วงหนาวนี่ครับไปได้นะ นี่นะครับชุดนั้นก็จะ ก็หลายตัวแหละดูแล้วก็ยังสมบูรณ์แข็งแรงดี อย่างชุดนี้ก็จะใช้ไฟนะ อย่างชุดนี้ ชุดนี้น่าจะหลอดไฟขาด น่าจะหลอดไฟขาดนะ นี่ ก็ให้กินอาหารไป นะครับ มามาดูชุดนี้ชุดนี้จะมีไก่เล็กด้วยเนี่ยชุดนี้เพิ่งจะย้ายลงรังมาเมื่อวานหรือเปล่าเมื่อวานแล้วมันก่อน ชุดนี้นี่มีลูกเจี๊ยบด้วย เจี๊ยบเพิ่งเกิดยัง ยังอ่อนๆอยู่เลยนะครับก็ ใช้ไฟกกนะไฟเนี่ยก็ ถ้าอากาศเย็นอย่างเงี้ยต้องใช้ไฟที่แบบหลอดที่แบบร้อยวัตต์นะ หลอดที่ให้ ความร้อนสูงนะร้อยวัตต์ นะครับมีลูกเจี๊ยบยังอ่อนๆอยู่เลยขนยังไม่ได้ปุยเยอะเลยครับ ก็ เลี้ยงกันแบบ ประคบประหงมให้น้ำให้อาหารกินแล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยไอ้เรื่อง ที่เขาขับถ่ายออกมาเนี่ยครับเราต้องทำความสะอาดเรื่อยๆเนาะ แล้วพื้นเนี่ยอย่าให้แฉะนะครับอย่าให้ชื้นแฉะนะครับให้มันแห้ง ไก่ก็จะ อยู่ได้ดีอ่ะเนาะ เออ นะครับก็จะมี จะมีรุ่นโตหน่อยนะเป็นพี่เลี้ยงนะครับ พี่เลี้ยงพี่เลี้ยงคือพากินแหละพากินพาอยู่เนาะ เพราะว่าน้องยังเล็กๆน้องเพิ่งจะเกิดเมื่อวานนะครับ ก็ชุดนี้ก็จะเป็นหลานทองสุก มีเอ้ยไม่ใช่หลานทองสุกดิ ไอชุดนี้จะเป็นของพี่ใหญ่ตัวที่ตัวใหญ่อะนะเป็นของพี่ใหญ่ เป็นเจ้ายักษ์แดงบวกกับเสือดำนะ พี่ใหญ่เหมาคอกไปนะครับ ชุดนี้พี่ใหญ่จะมาเอาสงกรานต์นะครับ ก็นะครับมีชุดน้องที่แม่แม่แม่นี่จะเป็นหลานทองสุก แม่จะเป็นหลานทองสุกบวกกับเออเจ้ายักษ์แดงนะครับ ก็ ก็ดูสมบูรณ์แข็งแรงดีนะครับ นี่ครับก็เป็นการเลี้ยงไก่ อนุบาลไก่เล็ก ฉบับของผมนะ klangtung farm ก็จะเลี้ยงประมาณนี้ ถ้าอุณหภูมิร้อนเนี่ยเราก็ ไม่ได้เปิดไฟนะ ไม่ได้เปิดไฟ ถ้าอย่างช่วงสักสองสามวันที่ อุณหภูมิสูงๆอะครับ อุณหภูมิร้อนก็จะไม่เปิดไฟแล้วก็ จะเปิดมุ้งบ้าง เป็นบางเวลานะ ช่วง กลางวันก็จะเปิดมุ้งออกครึ่งหนึ่งนะครับ เพื่อให้ เขาได้รับอากาศ ชุดนี้ก็จะหนาวเย็นนะครับ ก็จะคุมมุ้งเข้าไปเหมือนเดิม นะ ก็ประมาณนี้นะครับ เลี้ยงไก่เล็กนะ ไก่เล็กก็ประมาณนี้ ส่วนจะมีอีกชุดหนึ่งที่มันโตแล้ว เป็นไก่เดือนกว่าๆแล้วชุดนี้ ก็ ก็ปล่อยได้นะ ชุดนี้เป็นชุดที่ผมปล่อย ผมลองดูนะครับว่า ไก่เดือนหนึ่งเดือนกว่าๆเนี่ย เดือนกว่าๆจะเข้าสองเดือนเนี่ย ถ้าเรา คือถ้าเราปล่อยอ่ะ เขาจะ มีพัฒนาการมี อะไรยังไงบ้างอะเนาะ นี่ก็จะเป็นรุ่นโตแล้ว นี่เราจะปล่อยนะครับ ปล่อยให้ แต่เวลากินก็จะ นี่ครับ เขาก็จะอยู่ของเขาตามนี้แอบอยู่ตามซอกหลืบ <laughs> นะ เขาก็จะหากิน กินก็คืออาหารให้ก็ต้องเอาสุ่ม สุ่มครอบเนาะ กันพวกรุ่นใหญ่อะครับ จิกตีนะ เขากินอีกแล้วเขาก็จะหาอยู่ตาม ที่เขาเขาชอบนะ ก็ ประมาณนี้นะครับ สำหรับเลี้ยงไก่ โอเค นะครับ ก็ พาชม ล็อกแม่พันธุ์อีกนิดนึง ก็ตอนนี้กำลังทำเพิ่มอยู่ ผมก็ถ้าผมมีเวลาว่างผมก็ทำเพิ่ม เมื่อวานผมก็ได้เพิ่มอีกล็อกนึง นี่ นี่ล็อกใหม่ เพิ่มอีกล็อกนึง จะมีอยู่นี่สองตัว สองล็อกเก่านะ ก็อนาคตอยากจะได้ตรงเนี้ยเป็นล็อกผสมสัก สักสิบ สักสิบ สักสิบสองล็อกผมอยากจะได้แม่พันธุ์หลักเลยอะ แม่พันธุ์ที่มันเป็นแม่พันธุ์หลักจริงๆแม่แบบ เบอร์หนึ่งอะ สัก สักสิบสองตัวพอนะ ผมจะไม่ทำเยอะ เพราะว่าผมทำเยอะแล้วผม ควบคุมคุณภาพอะครับ ไม่ได้ เพราะว่ามันแบบว่าเกินแรงผม แล้ว เอ่อ มันจะมีปัญหาอะไรตามมาหลายอย่างมากเลย ก็อยากจะได้หลักๆเลยสัก สิบสองแม่นะ แล้วก็ อาจ ถ้ามันเกินไปอาจจะมีแบ่งให้ สมาชิกไปใช้นะ สำหรับแม่ที่เป็นแม่หลัก นะครับ <coughs> โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝาก ติดตามนะครับ สมฟาร์มเล็กๆของผมไว้ด้วยนะครับ ผมสวัสดีครับ